สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถจักรกลหนักรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตาอยู่ นั่นก็คือ PowerTrack 26 ปี 2026 Bulldozer รุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานเหมืองหรือโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ใช้งานง่ายขึ้นและมอบประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมอย่างชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ PowerTrack 26 ปี 2026 สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือรูปลักษณ์ที่ดุดันและแข็งแรง ตัวถังใช้วัสดุเหล็กเสริมความทนทานพร้อมโครงสร้างหลักที่ออกแบบใหม่ให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น แผงด้านหน้ามีการจัดวางไฟเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างสูงเหมาะกับการทำงานตอนกลางคืนหรือในพื้นที่แสงน้อย ใบมีดด้านหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นและปรับมุมได้แม่นยำกว่าเดิม ทำให้ผลักดินหรือเคลื่อนย้ายวัสดุได้ทรงพลังมาก ช่วงล่างตีนตะขาบออกแบบให้มีการยึดเกาะที่ดีขึ้นบนดินทราย โคลนหรือพื้นที่ขรุขระช่วยให้เครื่องทำงานได้มั่นคงในทุกสภาพพื้น เมื่อพูดถึงภายในห้องขับแม้ว่า PowerTrack 26 จะเป็นบูลโดเซอร์แต่ก็ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ควบคุม ห้องโดยสารถูกเก็บเสียงดีขึ้น และมีระบบกันสั่นสะเทือนเพื่อลดความเมื่อยล้าในระหว่างการทำงานนานๆเบาะนั่งแบบใหม่รองรับสรีระพร้อมระบบปรับไฟฟ้าที่ให้ตำแหน่งการขับที่พอดีที่สุด จอควบคุมกลางเป็นแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลสำคัญเช่นระดับกำลังเครื่องยนต์อุณหภูมิและระบบไฮดรอลิกต่างๆ คันบังคับได้รับการออกแบบให้ตอบสนองไวและใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องออกแรงมากเหมือนรุ่นเก่า ทำให้ผู้ควบคุมสามารถทำงานได้แม่นยำขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบทิศทางช่วยให้มองเห็นพื้นที่ทำงานได้ชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยอย่างมาก สำหรับด้านสมรรถนะ PowerTrack 26 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงที่ให้แรงดันไฮดรอลิกเพิ่มขึ้น ทำให้การยกการผลักและการขุดมีประสิทธิภาพรวดเร็วขึ้น ระบบส่งกำลังอัตโนมัติช่วยให้เปลี่ยนโหมดการทำงานราบรื่น ไม่สะดุดในจังหวะที่ต้องเร่งหรือชะลอ ความประหยัดน้ำมันก็ดีขึ้นจากการออกแบบระบบเผาไหม้ใหม่ อีกทั้งยังมีโหมดประหยัดพลังงานที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในงานที่ไม่ต้องการกำลังสูงสุด ระบบระบายความร้อนใหญ่ขึ้นและทนทาน ทำให้เครื่องทำงานต่อเนื่องได้นานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องอุณหภูมิสูงเกิน เรื่องราคานั้น PowerTrack 26 ปี 2026 ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่จากการประเมินตามสเปครุ่นก่อนหน้า ราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณระดับที่โรงงานมักตั้งไว้ในกลุ่มบูลโดเซอร์ขนาดกลางถึงใหญ่ ซึ่งอาจอยู่ในช่วงที่ผู้รับเหมารายใหญ่และบริษัทงานก่อสร้างมักเลือกใช้ แต่แน่นอนว่าราคาจริงอาจปรับขึ้นลงตามอุปกรณ์เสริม เทคโนโลยีเพิ่มและแพ็กเกจบริการหลังการขาย นี่ก็คือรีวิว PowerTrack 26 ปี 2026 จากช่อง s a f e l e n USA หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์บอกความเห็นและกดติดตามเพื่อรอชมรีวิวเครื่องจักรและยานยนต์รุ่นใหม่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถจักรกลหนักรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตาอยู่ นั่นก็คือ PowerTrack 26 ปี 2026 Bulldozer รุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานเหมืองหรือโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ใช้งานง่ายขึ้นและมอบประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมอย่างชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ PowerTrack 26 ปี 2026 สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือรูปลักษณ์ที่ดุดันและแข็งแรง ตัวถังใช้วัสดุเหล็กเสริมความทนทานพร้อมโครงสร้างหลักที่ออกแบบใหม่ให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น แผงด้านหน้ามีการจัดวางไฟเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างสูงเหมาะกับการทำงานตอนกลางคืนหรือในพื้นที่แสงน้อย ใบมีดด้านหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นและปรับมุมได้แม่นยำกว่าเดิม ทำให้ผลักดินหรือเคลื่อนย้ายวัสดุได้ทรงพลังมาก ช่วงล่างตีนตะขาบออกแบบให้มีการยึดเกาะที่ดีขึ้นบนดินทราย โคลนหรือพื้นที่ขรุขระช่วยให้เครื่องทำงานได้มั่นคงในทุกสภาพพื้น เมื่อพูดถึงภายในห้องขับแม้ว่า PowerTrack 26 จะเป็นบูลโดเซอร์แต่ก็ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ควบคุม ห้องโดยสารถูกเก็บเสียงดีขึ้น และมีระบบกันสั่นสะเทือนเพื่อลดความเมื่อยล้าในระหว่างการทำงานนานๆเบาะนั่งแบบใหม่รองรับสรีระพร้อมระบบปรับไฟฟ้าที่ให้ตำแหน่งการขับที่พอดีที่สุด จอควบคุมกลางเป็นแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลสำคัญเช่นระดับกำลังเครื่องยนต์อุณหภูมิและระบบไฮดรอลิกต่างๆ คันบังคับได้รับการออกแบบให้ตอบสนองไวและใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องออกแรงมากเหมือนรุ่นเก่า ทำให้ผู้ควบคุมสามารถทำงานได้แม่นยำขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบทิศทางช่วยให้มองเห็นพื้นที่ทำงานได้ชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยอย่างมาก สำหรับด้านสมรรถนะ PowerTrack 26 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงที่ให้แรงดันไฮดรอลิกเพิ่มขึ้น ทำให้การยกการผลักและการขุดมีประสิทธิภาพรวดเร็วขึ้น ระบบส่งกำลังอัตโนมัติช่วยให้เปลี่ยนโหมดการทำงานราบรื่น ไม่สะดุดในจังหวะที่ต้องเร่งหรือชะลอ ความประหยัดน้ำมันก็ดีขึ้นจากการออกแบบระบบเผาไหม้ใหม่ อีกทั้งยังมีโหมดประหยัดพลังงานที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในงานที่ไม่ต้องการกำลังสูงสุด ระบบระบายความร้อนใหญ่ขึ้นและทนทาน ทำให้เครื่องทำงานต่อเนื่องได้นานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องอุณหภูมิสูงเกิน เรื่องราคานั้น PowerTrack 26 ปี 2026 ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่จากการประเมินตามสเปครุ่นก่อนหน้า ราคาน่าจะเริ่มต้นประมาณระดับที่โรงงานมักตั้งไว้ในกลุ่มบูลโดเซอร์ขนาดกลางถึงใหญ่ ซึ่งอาจอยู่ในช่วงที่ผู้รับเหมารายใหญ่และบริษัทงานก่อสร้างมักเลือกใช้ แต่แน่นอนว่าราคาจริงอาจปรับขึ้นลงตามอุปกรณ์เสริม เทคโนโลยีเพิ่มและแพ็กเกจบริการหลังการขาย นี่ก็คือรีวิว PowerTrack 26 ปี 2026 จากช่อง s a f e l e n USA หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์บอกความเห็นและกดติดตามเพื่อรอชมรีวิวเครื่องจักรและยานยนต์รุ่นใหม่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s a f e l e n USA วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถจักรกลหนักรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตาอยู่ นั่นก็คือ PowerTrack 26 ปี 2026 Bulldozer รุ่นล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานเหมืองหรือโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ใช้งานง่ายขึ้นและมอบประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมอย่างชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ PowerTrack 26 ปี 2026 สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือรูปลักษณ์ที่ดุดันและแข็งแรง ตัวถังใช้วัสดุเหล็กเสริมความทนทานพร้อมโครงสร้างหลักที่ออกแบบใหม่ให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น แผงด้านหน้ามีการจัดวางไฟเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างสูงเหมาะกับการทำงานตอนกลางคืน หรือในพื้นที่แสงน้อย ใบมีดด้านหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นและปรับมุมได้แม่นยำกว่าเดิม ทำให้ผลักดินหรือเคลื่อนย้ายวัสดุได้ทรงพลังมาก ช่วงล่างตีนตะขาบออกแบบให้มีการยึดเกาะที่ดีขึ้นบนดินทราย โคลนหรือพื้นที่ขรุขระช่วยให้เครื่องทำงานได้มั่นคงในทุกสภาพพื้น เมื่อพูดถึงภายในห้องขับแม้ว่า PowerTrack 26 จะเป็นบูลโดเซอร์แต่ก็ให้ความสำคัญกับความสบายของผู้ควบคุม ห้องโดยสารถูกเก็บเสียงดีขึ้น และมีระบบกันสั่นสะเทือนเพื่อลดความ